แล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักของผมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Armor Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ มีคอนเทนต์อีกแล้วนะครับ มีประเด็นร้อนอีกแล้วคุณผู้ชม วันนี้ก็น่าจะได้ไป พี วี พี กับใครสักคนในแชทโลกนะครับ ที่เขาถามเราเข้ามาว่า ให้เรามามาอยู่ไหน เขาอยากจะไฟท์กันแล้วนะครับ คุณเจ็ดยับนะครับ ตอนนี้ damage ผมอยู่ที่หกล้านสามเขาอยู่ที่เจ็ดล้านเอ็ด นะครับตอนนี้ก็ต่างกับเขาประมาณแปดแสนเนาะถ้าตีเลขกลมๆมาแปดแสนที่ผมตามเขา แต่ลองดูในส่วนของอ่าอุปกรณ์เขาได้เปรียบผมอยู่นะ เออ ตรงเนี้ยถ้าสู้กันจริงๆอ่ะมันก็ห้าสิบห้าสิบครับผมต่อให้ผมเองครับตามเขาจะเป็นแปดแสนเก้าแสนหนึ่งล้านก็เถอะครับแต่อุปกรณ์เราเป็นอุปกรณ์เปอร์เซ็นต์ต้องมั่นใจตรงนี้ด้วยครับเราต้องมั่นใจในตัวเองด้วยครับที่ผมบอกคุณผู้ชมไปคุณก่อนว่า ถ้าเราตีกับอ่า พี วี พี กับคนที่พลังลบเยอะกว่าเราประมาณ สองแสนสามแสนเนี่ยเราไหวถูกป่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำงัดนะครับ งัดให้มัน สุดๆไปเลยคุณผู้ชมเราจะมางัดคนที่ damage เหนือกว่าเรามากกว่าสามแสนนะรอบนี้เราจะมาลองพิสูจน์ตัวเองนะครับ ตีบทแตกมาเลยนะว่าแปดแสนเนี่ยมันจะไหวไหม มันจะเกินพิกัดที่เราต้านนะครับ มันจะเกินพิกัดที่เราต้านไหมนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าของอุปกรณ์ที่ผมทำมาเนี่ยมันใช้ได้จริงไหมทุกคน อ่ะตอนนี้เดี๋ยวผมขอตีมอนครบก่อนนะ อ่ะ ตอนนี้ผมก็ต้องถามเขาก่อนนะครับว่าเขาอยู่ไหนแล้วตอนเนี้ย อ่ะเขาพิมพ์มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปตามที่เขา บอกก่อนเนาะเหนือหกร้อยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเข้ามามันก็เปิดกันอย่างนี้เลยเหรอวะไม่ใช่แล้วเพื่อน ไม่ใช่แล้วนับก่อนดีครับศึกการประลองนะครับผมกฎการประลองต้องนับนะครับ ถ้าไม่นับนี่ไม่รู้นะครับว่าใครจะเปิดก่อนตีก่อนนะตอนนี้ผมเดี๋ยวเรียกผมเรียกเขามาก่อน เขาบอกผมว่าอยู่เหนือหกร้อยผมก็มาหาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมบอกนับก่อนนะเดี๋ยวไม่นับมาปุ๊บไม่รู้เห็นหน้ากันแล้วเปิดเลยอย่างนี้ จะบ้ากะละมังนะครับคุณผู้ชม อ่ะเรามาเข้าประเด็นกันเลยนะครับตอนเนี้ยเขาอะ damage ประมาณเจ็ดล้านเอ็ดนะซึ่งมากกว่าผมอะครับ ประมาณแปดแสนเป็นตัวเลขกลมๆมากเนะครับ มันหมายความว่าโอกาสที่เราจะล้มก็น่าจะมีนะครับเพราะว่า เออพลังลบมันช่างต่างกันเกือบล้านเนี่ย ไปตอนนี้ผมถามเขาก่อนว่าเขาพอไหมแต่ต่อให้ผมจะแพ้ยังไงครับแต่ใจเราสู้ครับคุณผู้ชมเราต้องมั่นใจในอุปกรณ์ที่ผมทำมาครับอุปกรณ์ที่เราทำมาเป็นเซตเปอร์เซ็นต์นะเราต้องมั่นใจในตรงนี้ด้วยนะครับคนไหนที่ อยากได้อย่างผมนั้นเดี๋ยวลองไปเซตตามหนึ่งนะครับ ไปครับไฟนะครับเปิดก่อนให้เปรียบนะครับนับหนึ่งแล้วไม่ตีผมไม่สนใจนะครับผมนับไปแล้วนะ จังหวะนี้อารมณ์เหมือนรถแข่งเลยนะครับหนึ่งมาไฟเขียวมาปั๊บนี่ผมใส่เลยนะผมเปิดเลยนะ คุณไม่เปิดนะผมไม่สนเลยนะครับเลขหนึ่งขึ้นแล้วผมจัดนะครับผมจัดหลอดเหลืองหมดนะครับตอนนี้หลอดเหลืองเราเรายังไหวอยู่นะครับเรายังมีนะครับเขาเป็นเวทนะครับเป็นเวทระยะไกลนะครับเราเป็นเวทตีใกล้เนาะดาบเวทบอกเลยว่า ได้เปรียบระยะได้เปรียบประชิดจัดนะครับตอนนี้ก็เปิดไปผมคลิกดูเลือดเขาอยู่นะครับเขาเหลือหกสิบเปอร์ตรงนี้ผมคลิกติ๊กเลือดดูนะครับว่าเขาเหลือเท่าไหร่เนาะ ตอนนี้ก็ skill ไปครับรัวๆ attack รัวๆเลยตอนนี้เขาน่าจะพี่เขาน่าจะแพ้ผมปะทุกคนเขาน่าจะแพ้ผมนะเนี่ยดูดิผมตามเขาแปดแสนครับตอนนี้คลิกเหนือชั้นผมแตกรัวๆนะคุณผู้ชมเห็นอะไรปะมิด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 เป็นไงครับคลิกเหนือชั้นคลิกเหนือชั้นของผมบอกเลยว่าตีเหนือชั้นจัดจ้านนะครับบอกว่าแต่เป็นที่เรียบร้อยผมก็ชนะแล้วครับบอกเลยว่าของเปอร์เซ็นต์ผมเนี่ยมันจริงสุดยอดจริงๆนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็ลองมา test ใหม่นะครับผมจะบอกเขาว่า อ่า สามในสองแล้วกันเดี๋ยวเรา test สามในสองแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเราบอก test test สอง test สามแล้วกันนะ ก็คือ test สองในสามนะครับว่าใครชนะติดต่อกันสองครั้งก็น่าจะชนะไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออโอเคตีให้ตายก่อนเดี๋ยวเราเอาเกาะเหลือง ตัวนี้เดี๋ยวให้น้องตัวเปิดตีเราให้ตายก่อนนะเออน้องเจ็ดยับดิตัวเปิดอะไรอ่ะ อย่าให้เขาตีเราให้ตายก่อนนะครับแล้วก็เราจะได้ อ่ามีหลอดเหลืองเท่ากับเขานะเพราะว่าตอนเนี้ย ผมอ่ะเป็นมวยรองจัดๆนะครับเขาอ่าเป็นมวยต่อเนาะเขาก็พลังลบเยอะกว่าผมแปดแสน ซึ่งถ้าไม่มีหลอดเหลืองเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ตอนนี้ต้องให้เขาตีเราให้ตายก่อนเนาะแต่ว่ากว่าเขาจะตีเราตายนี่ก็น่าจะเจอเหมือนกัน อ่ะโอเคตอนนี้ผมก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามานับกันก่อนเลยเอานะ ไป ผมต้องจับตาดูดีๆนะครับจังหวะที่เขาตีผมนะครับผมอ่ามีลด damage เหนือชั้นค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเวลาเขาตีผมเนี่ย มันจะรู้สึกว่า miss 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 นะครับ หนึ่งนะครับ เปิดแป๊บโอ้โหเปิดก่อนนะเปิดโอ้โหเลขหนึ่งผมไม่ขึ้นไม่เป็นไรผมเปิดหน้าซันเลย damage คุณเยอะกว่าผมแปดแสนผมไม่สนใจแล้ว damage คุณเยอะกว่าผมแปดแสนนะ ไปพลังลบเยอะกว่าแปดแสนผมไม่สนใจแล้วตีก่อนฮิตหนึ่งคงไม่สะดุ้งขนาดนั้นหรอกมั้งแต่ที่รู้ว่าเกาะเหลืองคุณไปแล้วนะที่รู้ว่าเกาะเหลืองคุณไปแล้ว damage เยอะกว่าผมนะครับแปดแสนเกาะเหลืองคุณไปแล้วครับจังหวะนี้เกาะเหลืองผมเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งครับบอกเลยว่าจังหวะนี้ผมน่าจะได้เปรียบจัดๆนะครับมีหลอดเหลืองอยู่ครึ่งหนึ่งแล้วก็เลือดอีกเต็มหลอดบอกเลยว่าสดชื่นนะครับจังหวะนี้ครับผมตีรัวๆตีรัวๆนะครับเกาะเหลืองเร่งนะครับ จังอ่าผู้ชมลองดูคลิเหนือชั้นผมนะครับคิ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 เป็นยังไงครับผู้ชมแต่จังหวะที่เขาตีเราคุณผู้ชมเห็นไหม miss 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 ผมไม่รู้นะครับว่า miss you หรือ miss call จังหวะนี้ที่รู้ว่า miss รัวๆนะครับจังหวะนี้ผมน่าจะได้เปรียบน่าจะ win อีกเช่นเคยนะครับ test สองในสามคงเป็นผมเท่านั้นนะครับที่ชนะไปนะครับน้องเจ็ดยับน่าจะแตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับแตกนะครับขี้เหนือชั้นขี้เหนือชั้นขี้เหนือชั้นนะเรียบร้อย อ่ะต่อมาเดี๋ยวน่าจะอีกสัก test หนึ่งดีกว่าไหมคุณผู้ชม อีกสัก test หนึ่งเดี๋ยวเราจะมา ทำให้มันเกินกฎของเราอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ ให้เราให้เขาเนี่ยตีเกาะเหลืองเราออกสักครึ่งหนึ่งดูนะครับว่าเราจะไหวไหมคือผมต่อให้ damage แปดแสนเลยแล้วก็เราก็ต่อให้เขาอีกเกาะเหลืองหนึ่งครึ่งหนึ่ง อ่า เดี๋ยวเขาตอนจังหวะนี้เนาะให้เขาฆ่าเราก่อนนะให้ฆ่าเราให้ตายก่อนเดี๋ยวเรามา test อีก fight แล้วผมมาจะให้เขาอะตีเกาะเหลืองผมอะครับครึ่งหนึ่งโดยที่ว่าเราอะเสียเปรียบเกาะเหลืองครึ่งหนึ่งแล้วก็ damage ตามอีกแปดแสนเว้ยคุณผู้ชมลองดูว่าอุปกรณ์ที่ผมบวกมาเนี่ย มันจะไหวหรือเปล่านะครับ แล้วก็ status ที่ผมทำมามันจะไหวไหมครับ เออก็มีเพื่อนๆมาครับบางคนเขาก็บอกว่าทำไมไปอัพอ่า เอช ที อาร์ เยอะเกินไปตรงเนี้ยหัวแม่นยำนะครับฮีโร่ต้องมีนะแต่ถ้าเพื่อนๆมี damage แล้วตีผิดเนี่ยเหมือนมวย เหมือนมวยกาดอะไรนะมวยกาด ไอ้ก้านกล้วยปะครับกล้วยปะที่แบบมัดตาแล้วก็ต่อยอ่ะเออต่อให้คุณจะต่อยแรงแต่ต่อยผิดอ่ะ damage ก็ไม่เข้าเขาถูกปะเออ จังหวะนี้ควรมีแม่นยำด้วยนะเพื่อนๆแต่คนไหนที่อยากสนใจเป็น เอส ที อาร์ เยอะอันนี้ก็แล้วสุดแล้วแต่เลยนะครับแต่ว่าสายของผมเล่นอ่ะผมเล่น balance นะแม่นยำตีแรง เนี่ยโอเคเดี๋ยวผมบอกเขาก่อนนะครับให้เขาตีมาสักครึ่งหนึ่ง ตอนแรกผมคิดว่าห้าทีผมบอกเขาว่าห้าทีห้าทีคิดว่าเกาะเหลืองผมจะครึ่งหนึ่งแต่ไม่จ้าเกาะเหลืองนี่ผมเหนียวจะจ้าดนะครับไม่รู้ว่าเกาะตาอะไรนะที่รู้ว่าตีไม่เข้านะก็เลยบอกเขาตีมาเลยจะบอกเองนะตีไม่ให้ครึ่งหลอดไปเลยตีตามใจชอบตีตามระบบระเบียบไม่มีกฎอะไรแล้วตีไปเลยตีไปตามใจชอบแหละมันจะไม่ครึ่งเลยมิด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 ตีแล้วเหรอครับกดแรงๆให้หน้าจอแตกไปเลยครับกดแรงๆให้หน้าจอแตกไปเลยครับตอนนี้ก็น่าจะครึ่งแล้วนะครับหายไปหกสิบเปอร์แล้วคุณผู้ชมหายไปหกสิบเปอร์แล้วตอนเนี้ยผมบอกให้เขาตีครึ่งหนึ่งนะแต่ผมบอกเขาไม่ทันบอกเลยว่า สี่สิบเปอร์ใจก็เอามาดิสี่สิบเปอร์ใจก็เอางั้นนับแล้วนะ สามสี่สิบเปอร์ เกาะสี่สิบเปอร์ กับพลังลบตามอีกแปดแสนไปหนึ่ง ขอเปิดก่อนแม่งเลยเลขหนึ่งไม่ขึ้นจังหวะนี้ไปครับ โอ้โหต่อให้ damage อ่าต่อให้พลังลบแปดแสนแล้วก็ในส่วนของเกาะเหลืองครึ่งหนึ่งขอเปิดฮิตหนึ่งก่อนแล้วกันข้อหาเลขหนึ่งไม่ขึ้นจังหวะนี้คงไม่ว่าอะไรนะตอนนี้เกาะเหลืองผมปริ่มปริมเขาก็ปริ่มนะครับจากเกาะเหลืองเต็มตัวนี้เรียบร้อยครับติด combo ของผมนะครับขี้เหนือชั้นออกรัวๆครับจังหวะนี้เขาตีผมค่อนข้างมิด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 นะครับตรงนี้จังหวะนี้คี ultimate ผมออกรัวๆนะครับแล้วก็ขี้เหนือชั้นนะบอกเลยว่าน่าจะตามระเบียบนะครับตอนนี้มีรุนนะครับผมปิ่มมากผมปิ่มมากจังหวะนี้เขาไม่อยู่ครึ่งหลอดครับตอนนี้วัด damage ไปครับไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะแต่ตอนนี้เขารู้สึกว่ามีครึ่งหลอดแล้วผมก็มีครึ่งหลอดแล้วผมจะปิ่มจังหวะนี้ผมจะตายหน้าแหกอับอายไม่ได้นะเพื่อนอุตส่าห์ต่อให้เขายังดีเฮ้ยผมแต่จังหวะเป็นจังหวะเอาดิไม่ไม่รู้ว่าใครจะชนะจะแพ้ตอนนี้ที่รู้ว่าปิ่ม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 กดไปเลยครับมวยตอนนี้โอ้โห damage ผมขี้เหนือชั้นขี้เหนือชั้นแต่เขามิดนะตอนนี้โอกาสเราแล้วครับเรียบร้อยครับผมบินไปเรียบร้อยครับสาม fight รวดนะครับสาม test ชนะรวดนะครับ test แรกเป็น test ดวลเนาะ test สองเป็น test confirm ครับแล้วก็ test ที่สามเนี่ยผมต่อให้เขาอีกครึ่งหลอดบอกเลยว่าชนะนะครับตัวนี้ต่างผมแปดแสนนะครับคุณผู้ชม ตอนแรกเราเรา fight กับน้องตัวเปิดมานี่ต่างกันประมาณสามแสนตอนนี้ผมทำเกินพิกัดตัวเองแล้ว ด้วยพลังลบที่ตามนะครับ แปดแสนนะครับ ถ้วนเลย อ่ะ ตามระบบ อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้น้องตัวเปิดน่าจะอยากลองกับเราวะ อ่ะ น้องตัวเปิดวะ เกาะครึ่งหลอด โอเค เดี๋ยวเราพิมพ์ไปขิงๆเขาก่อนนะครับ damage หนึ่งล้าน เกาะครึ่งหลอดนะครับ เป็นตัวเลขกลมๆ โดยประมาณ โอเค ตอนนี้น้องตัวเปิดก็น่าจะ fight กับคุณจัดจ็อบอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ลองมาดูนะครับ ว่าใครจะชนะไปนะครับ จังหวะนี้ตัวเปิดน่าจะไม่ไหวนะครับ ในส่วนของเจ็ดยับเนี่ยครับ มีเกาะเหลืองอยู่ปริมปิมแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือปิ่มปริมแต่ของน้องตัวเปิดเองตอนนี้เกลี้ยงแล้วนะครับ เกลี้ยงไม่น่าจะไหวกับคุณเจ็ดยับนะ คุณเจ็ดวัดตอนนี้ เลือดเต็มหลอดเลยนะครับ จังหวะนี้ตัวเปิดแตกเป็นเรียบร้อยครับ เจ็ดยับ win นะครับ The winner เนาะ อันนี้ก็จะเป็นวิ สู้กันนะครับ แต่ของตัวเปิดเองนี่น่าจะต้องทำอ่า status ใหม่อยู่นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าตีเบาจัดนะ ตีถูกนะครับ แต่ว่าตีเบาแต่ในส่วนของ อ่าเจ็ดยับเนี่ยตีแรงนะครับ แต่ว่าตีผิดเนาะ อันนี้ก็ damage ของเขาและผมเนาะสำหรับ อ่ะตัวเปิด โอเค เดี๋ยวจังหวะนี้น่าจะ ได้ลอง fight กับใครอีกสักคนนะ เหมือนจะมีคนอยากจะ test ต่อนะครับ ของน้องตัวเปิดกับของคุณเจ็ดยับก็ต่างกันพอประมาณเนาะ ของผมก็ต่างจากเขา อ่ะ แต่ตรงนี้เราทำสำเร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องบอกว่าเราเจอกัน YouTube นะครับ เอ่อ สำหรับ test รอบนี้นะครับ เอ่อ สำหรับ test รอบนี้ครับ เอ้า ทำไมมีเอลมาอย่างนี้คือว่าเอลจะเอาอีกวะ เฮ้ย แต่ละคนนี่มันอะไรกันวะเนี่ย คือทุกคนแม่ง damage เยอะกว่าผมหมดเลยนะเว้ย พลังเยอะกว่าทั้งนั้นเลยนะเว้ย โอ้โห ผมหัวจะปวดนะครับ ทำไมไม่เจอ damage เข้ากันบ้างนะ ผมบอกผมสบายครับ damage น้อยก็ดีครับ ผมจะได้สบายครับ แต่นี่อะไรนะครับ มีแต่พลังลบเยอะกว่าผมทั้งนั้นเลยนะ จิตใจทำด้วยอะไรนะครับ เหตุใดถึงไม่รักกันเนาะ ไป แต่วันนี้ Seven Day Casey ก็มานะครับ จังหวะนี้น่าจะลองกับใครนะครับ ตรงนี้ตัวเปิดอาจจะอยากลองหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองถามดูเนาะ ว่าใครจะ test อีกไหมนะครับ เผื่อว่าจะลอง test กับสายอื่นบ้าง จังหวะนี้เขาเปิดกันอยู่แล้วคุณผู้ชม จังหวะนี้ตัวเปิดบอกว่าอยากแก้มือกับเจ็ดยับนะครับ ที่แพ้ลงไปนะ จังหวะนี้เป็นยังไงนะครับ เจ็ดยับมีหลอดเหลืองค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนตัวเปิดนี่หมดไปแล้วนะครับ จังหวะนี้น่าจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า จังหวะนี้ใช้ไฟ ไฟมรสุมเผากันทั้งคู่ไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมขอเช็คเอลก่อนเลยนะครับ เขาน่าจะอยากไฟผมหกล้านสามนะครับ แต่ส่วนเอลเจ็ดล้านเจ็ดคุณผู้ชม หัวผมเนี่ยจะปวดจะปวดเลยนะครับ บอกเลยว่าตัวอ่า ผมเจอกับวิสาทเนี่ย damage ต่างกันก็โอ้โห คุณพระและ เจ็ดล้านกว่าเนาะ อันนี้มาเจ็ดล้านเจ็ดคุณพระจิตใจทำด้วยอะไรนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะต่างกันครับ ประมาณล้านสามได้อะล้านสามถึงล้านห้าได้มั้งเนี่ย ถ้าตีเลขกลมๆนะ ก็ประมาณล้านสามถึงล้านห้าเนี่ย ผมขอโดยประมาณแล้วกัน อ่ะ จังหวะนี้ตัดมาอีกทีตัวเปิดผมหายไปไหนแล้วอะ ตัวเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าโอเค เราต้องบอกเขาก่อนนะครับว่าเราเนี่ยน่าจะแพ้นะครับ เจ็ดจุดเจ็ด ล้านนะผู้ชม แต่จังหวะนี้นะครับเขาขอมานะครับด้วยศักดิ์ศรีแห่งชุดเปอร์เซ็นต์ของผมนะครับด้วยศักดิ์ศรีการทำมาเนาะ เราก็ต้องไฟนะครับจะแพ้ยังไงผมก็ต้องลองดูนะผู้ชม มา มันจะหยามหน้าเกินไปแล้วนะครับมาขอเราไฟเนี่ย damage ต่างขนาดนี้แพ้แล้วก็ไม่ได้เสียหน้าครับนับไปครับจังหวะนี้หนึ่ง กดครับแป๊กเรียบร้อยครับเปิดหน้าสั่นตีไม่ตีผมไม่รู้เลขหนึ่งขึ้นนะผมเปิดหน้าอย่างเดียวครับตรงนี้เกาะเหลืองเหลือครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเราตีไปครับตีรัวนะครับขี้ ultimate ขี้เหนือชั้นก็ออกมานะครับ ไม่สนใจแล้วนะครับจังหวะนี้หลอดเหลืองผมปิ่มมาแล้วหลอดเหลืองผมเริ่มลดมาแล้วแต่วันนี้เขาใกล้หมดแล้วนะครับเดินหน้าตีอย่างเดียวครับไม่สนใจนะครับขี้เหนือชั้นผมออกรัวๆขี้เหนือชั้นตีแม่นยำไม่มีมิดแม้แต่หนึ่งนะครับตีไปครับตีแม่นตีโดนตีหน้าสั่นตีหน้าแห่ครับบอกเลยว่าเกาะเหลืองผมเหลือปิ่มๆแล้วนะครับจังหวะนี้ยังยืนได้นะถ้าว่าผมเกาะหมดแล้วยังมีหลอดเลือดที่ยังคงแข็งแกร่งอยู่นะครับจังหวะนี้เขาก็น่าจะครึ่งหลอดแล้วนะครับตอนนี้เลือดผมได้เปรียบอยู่ครับตีไปครับไม่สนใจครับจะเดินหนีไปไหนเล่าเจ้าสาวน้อยโอ้โหจังหวะนี้เขาถอยไปนะครับน่าจะหยุดไฟแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าไฟนี้จะเห็นผลเลยนะครับว่าจะแพ้หรือชนะนะครับแต่รู้สึกว่าผมได้เปรียบในเรื่องของเลือดอยู่นะครับ ไฟก็น่าจะจบเพียงเท่านี้มั้งครับไม่น่าจะมีใคร test แล้วนะครับสำหรับเจ็ดยับก็แพ้ผมไปสาม test แล้วนะครับแล้วก็ ตัวเปิดเองนี่ไม่รู้เขาจะลองกับผมหรือเปล่านะเพราะว่าเราเคย fight กันแล้วหรือว่าน้องน่าจะอยากลองดู โอเคเดี๋ยวเรา test กันน้องตัวเปิดอีก fight นึงแล้วกันนะครับเพราะว่าจะแก้มือกับวิสานเนาะจะได้รู้ว่าตัวเปิดเนี่ยแพ้ของเจ็ดยับไปนะครับแต่ว่าถ้าตัวเปิดสู้กับผมถ้าผมแพ้ตัวเปิดนี่อับอายกันทั้งคณะนะครับบอกเลยว่าผมชนะสองคนนี้ได้แล้วมาแพ้ตัวเปิด โอเค มา เดี๋ยวเราจะ fight กับตัวเปิดต่อเลยนะครับจากที่เราเจ็บมาเนาะจากที่เราเจ็บมามีเกาะเหลืองครึ่งหลอดกับเอลนะครับไปสอง หนึ่ง เปิดก่อนเลยครับเลขหนึ่งผมไม่รู้เป็นไรนะไม่ชอบขึ้นนะแต่ที่รู้ว่าไม่รู้นะครับไม่สนใจแล้วผมเปิดหน้าสั่นนะครับต่อให้เกาะเหลืองขนาดนี้แล้วไปโอ้ติด combo มานะครับของตัวเปิดนะครับจังหวะนี้หลอดเหลืองเรายังมีอยู่นะครับแต่ตัวเปิดเนี่ยเกาะเหลืองหมดแล้วนะครับจังหวะนี้กด attack รัวๆครับบอกเลยว่าคิเหนือชั้นก็มีนะครับเฮ้ยเพื่อนๆสังเกตนะครับสามคนตีผมจะมีมิดเลยนะครับจะมีมิดขึ้นอยู่นะจะมีมิดขึ้นอยู่ครับแต่ว่าไม่ได้เยอะนะครับ รู้สึกว่าตัวเปิดน่าจะตีแม่นยำกว่าครับแต่มีมิดขึ้นอยู่นะแต่ว่าจังหวะที่ผมตีเข้าไปนะครับขี้ ultimate ขี้เหนือชั้นนะครับบอกเลยว่าแตกรัวๆนะครับแตกเขียวแตกแดงบอกเลยว่าโอ้โหหน้าสั่นนะตัวนี้ตัวเปิดเริ่มสั่นและเริ่มหวั่นและเลือดผมเหลือเยอะจัดนะครับตัวเปิดเหลือสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับตอนนี้ตัวเปิดวิ่งครับ อารมณ์แบบอยาก flicker หนี flicker โยกยังไงก็ต้องเดินเข้ามา fight ตรงๆอยู่แล้วครับคุณก็ถ่วงเวลาผมได้แค่ในระดับหนึ่งนะครับของน้องตัวเปิดนะครับตอนนี้ก็จบเทปเป็นที่เรียบร้อยครับตัวเปิด แตกละเอียดไปอีกหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะของต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เขาเข้ามา test เนาะ อ่าวันนี้ก็สนุกมากครับสำหรับการ test นะครับได้ลุ้นได้ อ่าลอง test ชุดตัวเองครับ test อ่า damage ตัวเองแล้วก็ในส่วนของพลังรบต่างๆนานาเนาะไอ้ที่เราทำมาอุปกรณ์ที่เราทบ drop มาเนาะ วันนี้ก็สนุกมากครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนเนาะเดี๋ยวเราบอกเขาว่าไว้เจอกันในคลิปแล้วกันนะครับ วันนี้สนุกมากครับของคุณเจ็ดยับก็เก่งนะครับแล้วก็ของเอลนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะถ้าสู้ผมเองก็อาจจะมีโอกาสแพ้ได้เนาะเพราะว่ามันห้าสิบห้าสิบครับเพราะว่าเขาเยอะกว่าผมค่อนข้างเยอะเนาะ อ่าเรื่องของเจ็ดยำครับถ้าไปทำประดับใหม่แล้วก็ไปไล่ในเรื่องของออฟลองใหม่ครับก็น่าจะเก่งขึ้นนะครับ อะสำหรับผมเองก็สายดาบเวทเนาะคนไหนที่อยากเซตตามผมก็เซตได้ครับก็ มีลงไว้ในอยู่ทุกคลิปเนาะว่าผมเซตอะไรบ้างนะครับว่า ในส่วนเนี่ยในส่วนพลังต่างๆนะแต่เนี่ยต้องมีแม่นยำแล้วก็ damage เนาะตีแรงแต่ตีไม่โดนก็หมดค่านะครับ โอเคนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนความรู้นะครับสำหรับความรู้ที่เพื่อนๆให้มาก็จะเป็นความรู้อีกทางหนึ่งนะครับที่ผมจะไปปรับใช้เนาะ อ่าการที่เรามาคุยกันเนาะก็จะไม่มีผิดไม่มีถูกอะไรต่างๆนานาเนาะถูกทุกอย่างนะครับเรามาแลกเปลี่ยนความรู้กันในใต้คอมเมนต์ได้นะครับ อะสำหรับวันนี้ก็น่าจะไปทำภารกิจอื่นๆต่อสำหรับผมแล้วเนาะ ผมเองก็น่าจะมีเรื่องคุยกับเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้เนาะคนไหนที่อยากไปเซตตามทำตามนะครับหรืออยากให้ผมแนะนำอะไรก็ลองคอมเมนต์มาด้านล่างได้ครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับบ๊ายบายไปเจอกันคลิปต่อไปครับ